ลำดับที่ ยี่สิบสอง ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด หมายเหตุนะครับ ตอนนี้ผู้รับจำนองนำส่งต้นฉบับเอกสารสิทธิ์แล้วนะครับ คดีของศาลแขวงพระนครใต้คดีหมายเลขที่ผบหกสองหกทับสองห้าหกสี่ธนาคารซิตี้แบงก์โจทก์หรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ นางรสสุคนจิระวิทยาพรจำเลยหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนรับจำนองหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ มานะครับถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเงินของเจ้าพนักงานคดี หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ ยี่สิบสอง นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ ยี่สิบสาม ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด คดีของศาลแขวงพระนครใต้คดีหมายเลขที่ผบสองหกเก้าเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด ที่ถูกคนอาคารชุดละพาเพชรโจทก์หรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ บริษัทละพาเพชรจำกัดจำเลยหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า บาท ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ ยี่สิบสาม นะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดคดีของศาลจังหวัดพะเยาคดีหมายเลขคดีหมายเลขแดงที่ผบสามห้าแปดทับสองห้าหกสี่ธนาคารอาคารสงเคราะห์จดและนำรับจำนองบริหารไหมครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์ครับนายสมพงษ์บัวเทศจำเลยหรือผู้แทนบริหารหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งแสน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ ห้าพัน บาท ท่านใดรับราคายกบัตรค่ะ สองศูนย์สามศูนย์ รับราคาค่ะ
ห้องชุดที่ขายห้องชุดเลขที่ สามเก้าเก้าทับเก้าสาม ชื่ออาคารชุดดีคอนโดสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง ตารางเมตร สภาพชุดเหมาะสำหรับพักอาศัย ห้องชุดที่ขายติดจำนองธนาคารอาคารสงเคราะห์ โจทก์เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลข สองศูนย์สามศูนย์ ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มีท่านใดให้เพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด ให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลข สองสามศูนย์เจ็ด ที่ราคา สองศูนย์สามศูนย์ ให้เพิ่มค่ะ เสนอราคาเท่าไหร่คะ สองศูนย์สามศูนย์ เสนอราคาที่หนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ มีท่านใดเพิ่มไหมคะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์ที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสามแสนบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนบาทสอง หนึ่งล้านสามแสนบาทสอง หนึ่งล้านสามแสนบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์ที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสามแสนบาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้แก่บัตรหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์ที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
ลำดับที่ ยี่สิบเก้า ขายทอดตลาดห้องชุดคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีเรื่องที่พพานหนึ่งเจ็ดหกสี่ทับสองห้าหกสอง บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองบริษัทหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งครับ นายสุชนาเตชะวิทูลจำเลยหรือผู้แทนบริษัทหรือไม่ครับ ไม่มานะครับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนผู้ร้องเฉลี่ยหรือผู้แทนบริษัทหรือไม่ครับไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านสามหมื่นสองพันสองร้อยหก บาทราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ยี่สิบเก้านะคะราคาเริ่มต้นหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ สองศูนย์สองหนึ่งรับราคาค่ะ
ห้องชุดที่ขายห้องชุดเลขที่ สี่แปดแปดทับห้าห้าสอง ชื่ออาคารชุดโบเบสทาวเวอร์แขวงคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ตารางเมตรสภาพห้องชุดเหมาะสำหรับพักอาศัยห้องชุดที่จะขายติดจำนองบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองทั้งสามลำดับเจ้าพนักงานบริษัทจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้กับบัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่สามสิบสี่ขายทอดตลาดห้องชุดคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีเรื่องที่ผบ อี สี่หกทับสองห้าหกห้าธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้จำนองบริขายหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สามแปดครับนายสาธิตวงศ์ภักดีจำเลยหรือผู้แทนบริขายหรือไม่ครับไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่สามสิบสี่นะคะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ สองศูนย์สามแปดรับราคาค่ะ
ห้องชุดที่จะขายห้องชุดเลขที่ หนึ่งห้าแปดทับสองเจ็ดสาม ชื่ออาคารชุดคอนโดเลตพิกเซลสาทรแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบจุดห้าเจ็ด ตารางเมตร ห้องชุดที่จะขายติดจำนองธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์เจ้าพนักงานบังคับคดีจะนำขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะขณะนี้นะคะราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สามแปดที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สอง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สอง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สอง ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สามแปดที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สาม เจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้กับบัตรหมายเลขสองศูนย์สามแปดที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ลำดับที่ สามสิบห้า ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีแดงที่ผบหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าทับสองห้าหกสองนิติบุคคลอาคารชุดลิเบอร์ตี้พลาซ่าโจทก์หรือผู้แทนมาลงขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายอเมดเอ็ดมินานี้จำเลยหรือผู้แทนมาลงขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้นวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง บาทราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสน บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่สามสิบห้านะคะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสน บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ สามสิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคดีของศาลแพ่งพระโขนงคดีหมายเลขแดงที่ผบ อี สองหนึ่งห้าศูนย์ทับสองห้าหกห้า นางสาวทรงซินยี่โจทก์หรือผู้แทนมาลงขายหรือไม่ครับไม่มานะครับบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาลงขายหรือไม่ครับไม่มาขออภัยครับจำเลยหรือผู้แทนมาลงขายหรือไม่ครับไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาโต้วางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่สามสิบเจ็ดนะคะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ สองสามศูนย์หกรับราคาค่ะ
ห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดที่จะขายห้องชุดเลขที่ หนึ่งสี่แปดทับหนึ่งศูนย์ ชื่ออาคารชุด ดี เอ็กซ์ แอล Highway สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงพระโขนง เหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหกหก ตารางเมตรสภาพห้องชุดเหมาะสำหรับพักอาศัยห้องชุดที่จะขายเจ้าพนักงานบังคับคดีจะนำขายตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยไม่มีภาระผูกพันทางจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์หกที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะสองสามศูนย์แปดให้เพิ่มค่ะ สองสามศูนย์หกให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์หกที่ราคาหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์หกที่ราคาหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ สองสามศูนย์แปดให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์แปดที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์แปดที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้แก่บัตรหมายเลขสองสามศูนย์แปดที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่สามสิบเก้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีแดงที่ผบเก้าสามทับสองห้าหกสองบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้จำนองบริหารได้ไหมครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งครับ นางสาวดาวันกองแก้วจำเลยหรือผู้แทนบริหารได้ไหมครับ ไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาประมูลของเจ้าพนักงานบังคับคดี สองล้านห้าแสนหกพันสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่สามสิบเก้านะคะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทสองศูนย์สองหนึ่งรับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งหนึ่งหกเก้าตำบลทุ่งวัดดองอำเภอสาทรกรุงเทพมหานครในที่ชุดขออภัยครับในที่ตามโฉนดสี่สิบตารางวาเศษวาแปดส่วนสิบสภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ โครงเหล็กมุงหลังคาไม่ติดเลขทะเบียนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายติดจำนองบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้นะคะราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ สองสามศูนย์สี่ให้เพิ่มค่ะ สองศูนย์สองหนึ่งให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทสอง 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 สองสามศูนย์สี่ให้เพิ่มค่ะ สองศูนย์สองหนึ่งให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทสอง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้แก่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทค่ะ
ลำดับที่สี่สิบสองขายทอดตลาดที่ดิน คดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขที่ผบสองสามหกทับสองห้าห้าเก้านายไพบูลย์ธรรมสารสมบัติโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองมาขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายวิรัตบุญเลาะจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับไม่มานะครับนางสะอาดสุขพิญโยขอไปครับนายวิรัตบุญเลาะจำเลยที่หนึ่งมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับสีส้มหมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับ นางสะอาดสุขพิญโยจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายวิชาญบุญเลาะจำเลยที่สามหรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทราคาประมูลของเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคาเริ่มต้น สามล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่สี่สิบสองนะคะราคาเริ่มต้น สามล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่สี่สิบเจ็ดขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างคดีของศาลแขวงพระนครใต้คดีหมายเลขที่ผบสามเจ็ดเก้าแปดทับสองห้าหกสองบริษัท General Gas Services จำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนางสาวปฏิตาบุญสวัสดิ์ จำเลยหรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับไม่มานะครับบริษัทธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาขายหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน ห้าแสน บาทราคาประเมินของคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์อยู่ที่ เก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ บาทราคาเริ่มต้น หกล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะลำดับที่สี่สิบเจ็ดนะคะราคาเริ่มต้น หกล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ สองสี่ศูนย์หนึ่งรับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งแปดสามแปดแปดตำบลสีลมอำเภอบางรักกรุงเทพมหานครเนื้อที่ตามโฉนดสิบเอ็ดตารางวาสภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือตึกแถว สามจุดเจ็ดห้า ชั้นเลขทะเบียนที่ห้าสิบทับ เลขทะเบียนที่ห้าสิบทับเก้าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายติดจำนองบริษัทธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนผู้รับจำนองเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสี่ศูนย์หนึ่งที่ราคาหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง หกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง หกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทหนึ่ง หกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทสอง หกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทสอง หกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสี่ศูนย์หนึ่งที่ราคาหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้กับบัตรหมายเลขสองสี่ศูนย์หนึ่งที่ราคาหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทเชิญทำสัญญาค่ะ
ลำดับที่ห้าสามขายทอดตลาดห้องชุดกระดิ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้กระดิ่งแดงที่ผบหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกสองบริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะจำนองบริษัทไหมครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สองเก้าครับ นางสาวแพลเลอลูเอ จำเลยหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์อยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทราคาเริ่มต้น สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะลำดับที่ห้าสิบสามนะคะราคาเริ่มต้น สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะสองศูนย์สองเก้ารับราคาค่ะ
ห้องชุดที่จะขายห้องชุดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองสองชื่อชื่ออาคารชุดคลิกคอนโดแขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครในที่ชุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าหก ตารางเมตรสภาพห้องชุดเหมาะสำหรับพักอาศัยห้องชุดที่ขายติดจำนองบริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนโจทก์ทั้งสองลำดับเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองเก้าที่ราคา สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทหนึ่ง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทหนึ่ง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทหนึ่ง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทสอง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทสอง สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทสองขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองเก้าที่ราคา สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทสามเจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้แก่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองเก้าที่ราคา สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ
ลำดับที่ห้าสิบสี่ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขที่ผบเจ็ดเก้าศูนย์ทับสองห้าหกหนึ่งธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และนายรับจำนองบริการหรือไม่ครับไม่มานะครับนางสาวสุภลักษณ์ภัยด้วงจำเลยหรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์อยู่ที่ สิบแปดล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ บาทราคาเริ่มต้น สิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะลำดับที่ห้าสิบสี่นะคะราคาเริ่มต้น สิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ หนึ่งแสน บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบขีดสอง ขายทอดตลาดห้องชุด คดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขที่ผบหนึ่งแปดศูนย์ห้าทับสองห้าหกหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์และนายรับจำนองบริการหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ครับห้างส่วนจำกัดโอเฮียบเซ็งเชียงโงกิมจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับ ไม่มานะครับบริษัท โอ เอส เค International จำกัดจำเลยที่สองหรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับไม่มานะครับนายวิรัตอุดมศิลป์วัฒนาจำเลยที่สามหรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับไม่มานะครับนายสมศักดิ์อุดมศิลป์วัฒนาจำเลยที่สี่หรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายวิเศษอุดมศิลป์วัฒนาจำเลยที่ห้าหรือผู้แทนบริการหรือไม่ครับ ไม่มานะครับ ลำดับที่หกขีดสองผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่ล้านแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง บาทราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่หกสิบขีดสองนะคะราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่หกสิบเอ็ดขายทอดตลาดห้องชุดคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขที่ผบเก้าเก้าห้าทับสองห้าห้าเก้านายประพลโสพลสิริทรัพย์โจทก์และนายรับจำนองบริการหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งสามสามครับ บริษัทเลอลาฟินี่ยี่สิบสี่จำกัดโจทก์หรือผู้แทนขอไหมครับ จำเลยหรือผู้แทนมาขายมาโดยขายหรือไม่ครับไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนห้าล้านบาทราคาประเมินของคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์อยู่ที่ เจ็ดสิบล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาทราคาเริ่มต้น สี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทเพิ่มขึ้นละ ห้าแสน บาทครับ
ค่ะลำดับที่หกสิบเอ็ดนะคะราคาเริ่มต้น สี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สองแสน บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่หกสิบสามขายทอดตลาดห้องชุด หมายเหตุ ห้องชุดที่จะขายติดจำนองธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำขายขายโดยการจำนองติดไป คดีนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับจำนองแถลงยอดหนี้ที่จำนองปัจจุบันต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีเป็นเงินจำนวน หกแสน สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจุดเจ็ดสิบแปด สตางค์ คดีของศาลแขวงนครศรีธรรมราชคดีหมายเลขที่ผบห้าเก้าสามแปดทับสองห้าหกหนึ่งธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายบุญเลิศสมเขาใหญ่จำเลยหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับไม่มานะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทราคาเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สองพัน บาทครับ
ค่ะลำดับที่ หกสิบสาม นะคะ ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สองพัน บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบสี่ขีดหนึ่ง ถึง หกสิบสี่ขีดสาม ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดหมายเหตุห้องชุดทั้งสามห้องที่จะขายเจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายแยกห้องตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยไม่มีภาระผูกพันทางจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกไปแทนเองครับ คดีศาลจังหวัดพระโขนงคดีหมายเลขที่ สองสี่เจ็ดหนึ่งทับสองห้าห้าสาม บริษัทชัยคูณเวิลด์ไวด์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับบริษัท Rebuild Engineering and Construction จำกัดจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับนายบุญชัยลิ้มสุขศรีกุล จำเลยที่สองหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับไม่มานะครับลำดับที่ หกสิบสี่ขีดหนึ่ง ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ หกสิบสี่ขีดหนึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบสี่ขีดสอง ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน สองแสน บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ หกสิบสี่ขีดสองนะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ หกสิบสี่ขีดสาม ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน สองแสน บาทราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดี เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่ หกสิบสี่ขีดสามนะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่น บาท เพิ่มครั้งละ สามหมื่น บาท ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่หกสิบเจ็ดขายทอดตลาดหุ้นตามสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขที่ผบหกแปดเจ็ดทับสองห้าห้าแปดบริษัท General Gas Services จำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาหรือไม่ครับไม่มานะครับนายอาทิตย์หรือรัฐวิรัฐวิทย์สิทธิคุณชาญหรือชัยณรงค์รุตจำเลยหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับไม่มานะครับบริษัทพีโลหะกิจจำกัดบริษัทผู้ออกหุ้นหรือผู้แทนมาหรือไม่ครับไม่มานะครับ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทราคาประมูลของเจ้างานบังคับคดี เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทเพิ่มของละ ขอไปครับราคาประมูลของเจ้างานบังคับคดี เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทราคาเริ่มต้น ห้าแสนสองหมื่น บาทเพิ่มของละ สองหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่หกสิบเจ็ดนะคะราคาเริ่มต้น ห้าแสนสองหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ สองหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่หกสิบเก้าขายทอดตลาดห้องชุดคดีของศาลจังหวัดสมุทรปราการคดีหมายเลขที่ผบสองศูนย์เจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกสาม ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้จำนองมาดำเนินขายหรือไม่ครับมานะครับถือบัตรสีเหลืองหมายเลขสองศูนย์สองหกครับ นางสาวรัฐธัญพรชินวราโชติสิริจำเลยหรือผู้แทนมาดำเนินขายหรือไม่ครับ ไม่มานะครับผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทราคาประเมินของเจ้างานบังคับคดี สี่แสนสี่หมื่น ขอไปครับราคาประเมินของเจ้างานบังคับคดี สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทราคาเริ่มต้น สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับที่หกสิบเก้านะคะราคาเริ่มต้น สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเพิ่มครั้งละ ห้าหมื่น บาทท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรค่ะ สองศูนย์สองหกรับราคาค่ะ
ห้องชุดที่ขายห้องชุดเลขที่สามเก้าสี่ทับสี่ชื่ออาคารชุดดี หกสิบห้าคอนโดมิเนียม เอ แขวงพระโขนงเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครเนื้อที่ห้องชุดประมาณ หกสิบสี่จุดหกแปด ตารางเมตรสภาพห้องชุดเหมาะสำหรับพักอาศัยห้องชุดที่ขายติดจำนองธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ค่ะขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหกที่ราคา สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทสอง สอง สองสามห้าสามให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามห้าสามที่ราคา สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ สองศูนย์สองหกให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหกที่ราคา สามล้านสองแสนสามหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ สองสามห้าสามให้เพิ่มค่ะ สองศูนย์สองหกให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหกที่ราคา สามล้านสามแสนสามหมื่น บาทมีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะสองสามห้าสามให้เพิ่มค่ะ สองศูนย์สองหกให้เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหกที่ราคา สามล้านสี่แสนสามหมื่น บาทสองสามห้าสามให้เพิ่มค่ะ สองศูนย์สองหกให้เพิ่มค่ะ ขอขออีกรอบค่ะ สองศูนย์สองหกเสนอราคาที่ สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองศูนย์สองหกที่ราคา สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่น มีท่านใดเพิ่มไหมคะ สองสามห้าสามไม่เพิ่มค่ะ ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามห้าสามที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น มีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท หนึ่ง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท หนึ่ง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท หนึ่ง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท สอง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท สอง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท สอง ขณะนี้ราคาอยู่ที่บัตรหมายเลขสองสามห้าสามที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท มีท่านใดเพิ่มไหมคะ ไม่มีนะคะ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท สาม เจ้าพนักงานเคาะไม้ขายให้กับบัตรหมายเลขสองสามห้าสามที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท เชิญทำสัญญาค่ะ
สิ้นสุดการขายทอดตลาดของสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครสองแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการขายทอดตลาดของสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครห้าครับ ขอบคุณครับ